สนับสนุนความหลอนโดย Print to Digital ศูนย์บริการล้างอัดรูปโดยช่างมืออาชีพ คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี น้องโบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เน่น
สบายดีนะ
สบายดีค่ะ
โอ้โห หายไปเกือบปี
อุ๊ย <chuckles>
จริงๆเนี่ยนะครับเป็นอีกท่านหนึ่งที่อยู่คู่กับพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนในช่วงนั้นน่ะ จนวันนี้มันเปลี่ยนถ่ายมาเป็นคืนปล่อยผีแล้ว
ค่ะ
น้องโบก็ยังอยู่นะ น่าจะปีที่ 4ที่5แล้วแหละที่อยู่เคียงข้างกันมา
ค่ะ
วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งน้องโบ
ค่ะ
ชื่อเรื่องเนี่ยแหมออกไปแนวไหนเนี่ย เรื่องของศักรินทร์นะ
อ่ะ
ขอพูดสักนิดหนึ่งในสมัยหนึ่งบ้านพี่อยู่พิจิตรนะ
ค่ะ
ศักรินทร์ดาวร้ายเนี่ยนะครับเป็นลิเกทางภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก สมัยหนึ่งนะครับก็เรียกว่าศักรินทร์ดาวร้ายศักรินทร์จนพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มเนี่ยเขาเอามานะครับเล่นในเชิงมุกตลกนะครับ ก็ใช้ชื่อว่าศักรินทร์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่ำคืนนี้เรื่องของศักรินทร์จะเป็นยังไง น้องโบมาเล่าให้ฟังอ่ะเรื่องราวเป็นไงน้องโบเชิญครับ
ค่ะ คือถ้าฟังเรื่องนี้ไปอ่ะเรารู้สึกว่ามันคล้ายๆเดิมเดี๋ยวจะมาเฉลยตอนจบ
อืม
ค่ะ คุณศักรินทร์เนี่ยเป็น คนขับรถอาชีพเขาคือพนักงานขับรถให้ผู้บริหารนะคะ
อืม อืม
ทีเนี้ยเขาอะจะเลิกงานดึกทุกวัน ตัวตึกที่นายเขานอนอะค่ะมันจะเป็นคอนโดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
อืม
แล้วคุณศักรินทร์น่ะเขาก็จะไปส่งนายเขาทุกวัน
ครับ
ทีเนี้ยเขาอะไปชอบ น้องผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อน้องหมวย
อ๋อ
น้องหมวยเนี่ยเป็น reception ก็คือไม่ว่าคุณศักรินทร์จะมาเช้าหรือมาดึก ก็จะเจอน้องหมวยตลอดเพราะว่าน้องหมวยเข้าดึก ก็คือเหมือนกับพอวนรอบเขากลับไปนอนตอนเช้ากลับมาน้องหมวยก็ยังอยู่ก็คือจะเลิกงาน
อืม
ตอนที่เขามารับนายตอนเช้าพอดี
ครับ
ทีเนี้ย เขาก็แอบดูน้องหมวยคนเนี้ยทุกวันเลยแต่ไม่กล้าถาม
อืม อืม
จนมีวันหนึ่ง มันใกล้ปีใหม่อะค่ะพี่ แล้ว คุณศักรินอะค่ะเขาก็เลยชวนน้องหมวยไปดื่ม น้องหมวยก็ถามคำแรกเลยว่ามีแฟนแล้วหรือยัง
หมายถึงน้องหมวยถามพี่เขา
ใช่ถามพี่ผู้ชายเลยว่าถ้าคุณศักรินมีแฟนแล้วไม่เอาไม่คุยไม่ไป
เออเออ เออ
ไม่ติดต่อ เพราะว่าลำพังงานที่ทำอยู่ กับปัญหาชีวิตของหมวยมันก็คือวุ่นวายอยู่แล้วตอนนั้นเหมือนแฟนเก่าหมวยอะค่ะเขามาตามติดตลอดก็คือมาเฝ้า
อืม
หลังจากนั้นน่ะแฟนเก่าหมวยคนเนี้ยเขาก็หายไป
อืม
ซึ่งคุณศักรินทร์ก็สังเกตตลอด
ครับ
แต่ทีเนี้ยมันติดอยู่เรื่องหนึ่งคือคุณศักรินทร์น่ะมีแฟนแล้วก็คือมีภรรยามีลูกเป็นเรื่องเป็นราวเลยแต่งงานแล้ว
อืม
แต่ก็ยังชอบน้องหมวยอยู่ดี ทีเนี้ยคุณศักรินทร์น่ะเป็นคนชอบเล่นคุณไสยอะค่ะ
อ๋อ
มีวิชาอาคมอะไรเงี้ย เขาก็เลยลองเอา น้ำมันพราย จาก อาจารย์ดีของเขาอะค่ะ เป็นแบบ เขาใช้คำว่าเป็นสายดำเลย
เฮ้ย
ป้ายน้องหมวยเลย
อ๋อ
มันจะมีวันแบบคืนหนึ่งตอนดึก ก็เป็นช่วงปาร์ตีอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไปป้ายน้องหมวยซึ่งวันนั้นน้องหมวยเลิกงาน ตอนประมาณ5 ทุ่มเขามาพอดีเขาก็ป้าย
อืมอืม
แล้วเขาก็จับเวลาเหมือนที่เขาเคยทำ เหมือนวิชาที่เขาเล่าเนี่ยคือเหมือนประมาณสัก5 นาที10 นาทีอย่างเงี้ย ผู้หญิงที่เดินหันหลังให้เขาอะพอโดนป้ายไปปั๊บจะหันกลับมาแล้วก็ยิ้มหวานให้เขา
อืม
แต่กับหมวยเนี่ยไม่พี่
อ๋อ
หมวยคือเดินออกไปเลย
ก็คือมันเป็นสูตรอย่างนั้นถ้าป้ายไปแล้วก็จะอย่างเงี้ยอ่ะได้ผลแล้วพูดง่าย
ใช่ค่ะ มันได้ผลแล้วผู้หญิงจะต้องหันมาซึ่งไม่หมวยไม่เป็นหมวยไปเลย
ๆเออเออ เออ เออ
เสร็จปั๊บเขาก็เริ่มมีความสงสัย ว่าหมวยเนี่ยมีของดีอะไรอยู่กับตัว ก็ใช้วิธีการหลอกถามพวกแบบ Security Bellboy อะไรเงี้ยที่อยู่ในบริเวณนั้นน่ะ ว่าแบบน้องเขามีของดีอะไร ทุกคนก็บอกว่าไม่มี
อืม
ก็เห็นเขาใช้ชีวิตปกติ ไปกลับปกติ แต่ที่น่ากลัวคือน้องหมวยอะชอบเดินพี่
อืม
มันเหมือน คอนโดที่หมวยอยู่เนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาการเดินประมาณ ชั่วโมงกับอีก45นาทีไม่เกิน2ชั่วโมง หมวยจะใช้วิธีการเดินกลับเสมอ ซึ่งทางที่หมวยเลือกเดินอะ คุณศักรินทร์น่ะเขาลองขี่มอเตอร์ไซค์ตามพี่
อืม
มันคือทางที่เปลี่ยว
ครับ
แล้วผีก็ดุมากซึ่งคุณศักรินทร์น่ะ ไม่เห็นผีแต่รู้สึก แต่เขาก็ยังสงสัยว่าเออทำไมหมวยยังเดินได้ปกติชิลๆ ทีเนี้ย พอผ่านเวลาผ่านไปครบปีก็วนกลับมาปีใหม่อีกรอบหนึ่งพี่
อืมอืม
ทีเนี้ยเขาก็พูดกับน้องหมวยตรงๆเลยว่าชอบ คือระหว่างทางก่อนหน้านั้นน่ะเขาพยายามป้ายน้ำมันพรายหลายรอบแล้วพี่
อืม
หมวยก็ไม่หัน
อ๋อ
นอกจากไม่หันแล้วมองหน้าเขาแบบตึงๆอะพี่มองแบบ
ไม่พอใจ
ไม่พอใจ
อืม
เขาก็พยายามถามว่ามีอะไรหมวยก็ไม่พูด หมวยก็บอกว่าพี่ไปที่อื่นเถอะ ทีเนี้ยระหว่างนั้นน่ะ คุณศักรินทร์น่ะเขาไม่เคยพูดชื่อตัวเองเลยพี่ ไม่เคยพูดชื่อตัวเองกับหมวยเลย แล้วหมวยอะเขาแอบดูเรื่องเป็นต่อนี่แหละแบบที่พี่เล่าเลย
อืมอืม
กำลังแบบศักรินทร์ดาวร้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลย
เออเออ
ก็เลยแบบ หน้าตาเจ้าชู้มากนะเนี่ยหมวยพูดว่าหน้าตาเจ้าชู้มากนะเนี่ย ไม่ happy เรียกคุณว่าศักรินทร์แล้วกัน
เออ
ซึ่งจริงๆเขาก็ชื่อศักรินทร์นั่นแหละ เสร็จ พอผ่านไป อย่างที่บอกพอปีใหม่ปั๊บ เขาก็มาถามหมวยอีกว่าโสดหรือยังแฟนคนนั้นยังมาตามอยู่ไหมช่วงนี้ไม่เห็นมีใครมาเฝ้าเลย
อืม
อ๋อเขามีแฟนใหม่ไปแล้วพี่ ตอนเนี้ย โสดจริงๆไม่มีใครเฝ้า
อืม
เขาก็บอกว่าคืนนี้ไปปาร์ตี้กับพี่ไหม เป็นแบบ Friend with benefit ก็ได้อะ
อืม
คือ อยากได้อะ
ครับ
พูดตรงๆเลยอะอยากได้
เออเออ
หมวยบอกว่าเออก็ไปสิช่วงนี้เหงาๆไปกันไหมล่ะ แต่ว่า ไปคอนโดหมวยนะ
อ๋อ
เขาก็โอเคก็ไป ทีเนี้ยคุณศักรินทร์เนี่ยเขาจะห้อยพระขุนแผนไว้พี่ ระหว่างที่เขาจะไปทำภารกิจอะเขาก็ถอดพระเอาไว้ที่ ชั้นวางหนังสือของหมวย พอเรื่องมันผ่านไปปั๊บหมวยเขาก็นอนหลับ
ครับ
คุณศักรินทร์เขาก็ไปเข้าห้องน้ำ
อืม
ทีเนี้ยระหว่างที่เข้าห้องน้ำอะเขาก็ได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงอะเดินเข้าห้องมา เขาอะจะรู้อยู่แล้วว่าพนักงานที่เนี่ย รูมเมตอะทุกคนจะใส่ส้นสูงหมด
เออเออ
ฉะนั้นคือถ้ามีเสียงเดินเข้ามา ก็คือปกติเพราะว่าห้องนั้นน่ะมันเป็นคอนโด2ห้องนอนพี่ ทีเนี้ยพอเปิดประตูออกไปอ้าวไม่เจอใคร
ครับ
ก็ไม่เป็นไรก็กลับไปนอนต่อ เขาก็นอนสักพักหนึ่งเหมือนอารมณ์นับ1 2 3หมวยหันมาแล้วลืมตาพูดกับเขาว่า มีเมียแล้วทำไมยังโกหกอยู่ เขาก็แบบอะไรนะ ถามว่ามีเมียแล้วทำไมยังโกหกอยู่
อืม อืม
ก็ถึงบอกไงว่าอยากแบบเป็นแค่แบบ Friend with benefit ไง เพราะว่าเลิกกับเมียไม่ได้มีลูก
อืม
งั้นพี่ก็กลับไปเถอะ ระหว่างเดินกลับไปอะ ระวังผีแม่ม่ายในลิฟต์ด้วยนะ
ฮะ
เขาก็ร้องฮึ
เออเออ
อืม หมวยก็พูดแบบเนี้ย หลังจากนั้นน่ะคุณศักรินทร์น่ะเขาก็พยายามตามง้อหมวยอย่างเงี้ย ซึ่งหมวยบอกว่า ขอร้องอย่าไปเฝ้าที่คอนโดที่หมวยพัก เพราะว่าผีมันดุ
อืม
คุณศักรินทร์ก็ไม่สนใจพี่
อืม
เขาก็ไปเฝ้า ระหว่างนั้นน่ะเขาก็ใช้ชีวิตปกติกลับบ้านไปแบบ ดูแลลูกเมียอะไรของเขาปกติ ทีเนี้ยเมียเขาอะสังเกตพี่ พระขุนแผนเขาแตก
ครับ
แต่พระแตกหมายถึงไม่ใช่กรอบแตกนะพี่ พระข้างในอะแตกแต่กรอบยังปกติ
หักเลย เออเออเออ
แฟนเขาก็ถามว่าไปทำอะไรมา แอบนอกใจหรือเปล่า สาบานไว้อะลืมไปหรือเปล่า
อืม
เขาอะเคยสาบานว่า พอพกเหมือนกับคำบูชาครูหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละพี่
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดนอกใจอะ พระจะแตก
ครับ
มีอะไรจะสารภาพไหม เขาก็พูดกับภรรยาเขาตรงๆเลยว่ามี ชอบน้องคนเนี้ยมาก แล้ว ไม่รู้น้องเขามีเซนส์หรือเปล่า ป้ายน้ำมันพรายก็แล้ว เหมือนคือเขาสารภาพบาปกับภรรยาเขาเลยว่า ป้ายน้ำมันพรายก็แล้ว จีบปกติก็แล้ว ไปเฝ้าก็แล้ว น้องเขาไม่สนใจ ยิ่งพอรู้ว่ามีเมียเขาไม่เอาเลย เขาก็เลยถามว่าเราไปพลาดท่าเสียทีกันได้ไง ก็ทำลอยหน้าลอยตาแล้วก็ไปกับเขามึนๆแบบนั้นเลย
อืมอืม
ทีเนี้ยภรรยาเขาก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกัน ไปสืบหน่อย ว่าน้องหมวยอะมีของดีอะไรทำไมพระถึงแตก
ครับ เออ
เพราะว่าบางทีมันไม่ใช่แค่คำผิดแบบผิดคำสัญญาแน่ๆอะพี่ เขาก็ไป ทีเนี้ยเขาก็ไปนั่งเฝ้าหมวยอยู่ที่คอนโด ทีเนี้ยคอนโดเนี้ย มันจะมีต้นไทรต้นใหญ่ๆพี่ เป็นที่ล่ำลือของความน่ากลัวแต่เขาไม่สนใจเพราะเขาแบบขับรถกลางคืนจนชินแล้ว ลักษณะงานเขาคือขับรถไปกลับอยุธยาตอนกลางคืนอะพี่ซึ่งมันมืด
อืม
เขาก็ชินอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเขาก็ไม่กลัวผีด้วย เขาก็นั่งรอหมวย เขาก็ไลน์ไปบอกหมวยว่าพี่รออยู่ใต้คอนโดนะหมวยก็พิมพ์ไลน์กลับมาว่า กลับบ้านไปเถอะ อย่ามานั่งเฝ้าถ้าจะเฝ้าให้มาหาที่ที่ทำงานแล้วเดี๋ยวค่อยกลับคอนโดพร้อมกัน เขาก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวรออยู่ใต้ตึก
อืม
หมวยก็พิมพ์มาถามว่าแน่ใจนะ เขาบอกว่าแน่ใจเดี๋ยวพี่รออยู่ที่นี่แหละ หนูจะนั่งแท็กซี่กลับมาหรือจะให้พี่วนไปรับ ไม่เป็นไรถ้าอยากลองของก็รออยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อ
ทีเนี้ยเขาระหว่างรออะ หมวยอะจริงๆเลิก5 ทุ่มแต่ส่วนใหญ่งานกว่าเขาจะเสร็จอะมันจะประมาณตี 2พี่
ครับ
ซึ่งในกรุงเทพอะ มันไม่มืดหรอก มันปกติ
อืม
ทีเนี้ย ประมาณตี 2:30เขาก็สะดุ้งตื่นพี่ เพราะว่าเขาได้ยินเสียง คนเคาะกระจกรถ เขาลืมตามาแล้วเขาก็มั่นใจว่าต้องเป็นหมวยแน่นอน แต่ภาพตรงหน้าที่เขาเห็นอะพี่ มันคือผู้หญิงใส่ชุดไทยนั่งยอง
อืม
ๆยิ้มแบบปากฉีกถึงรูหูอะพี่
อ๋อ
แล้วก็เคาะกระจก ก๊อกก๊อกก๊อก เขาเหยียบคันเร่งแล้วไปเลยพี่
เฮ้ย
สวนกับหมวยที่เดินสวนเข้ามา สิ่งที่เขาได้จากการ บิดในครั้งนั้นนะพี่ พอเหยียบเต็มมิดแล้วไปแล้ว พอมีสติปั๊บเขากลับไปถึงบ้าน เมียเขาก็ถามว่า เธอเป็นอะไรอะ
อืม
ไปเฝ้าน้องหมวยมา
ครับ
อยากจะเข้าคอนโดน้องหมวยอะแต่เข้าไม่ได้ เจอผีหลอก
อืม
ซึ่งน้องหมวยเตือนว่าถ้าอยากลองของก็ลองดู
อืม
ลองเปิด LINE ดูซิว่าน้องเขา LINE อะไรกลับมาไหม หมวยเขา LINE กลับไปจริงๆพี่ เขา LINE กลับไปว่า555พิมพ์5ไป3 ตัว
โอ้ โอ้
อีกวันหนึ่งเขาก็ไปเฝ้าใหม่พี่
โอ้ เมียก็ใจดีเนาะ
รอบเนี้ยเขาไม่นั่งในรถแล้ว เขากลัวมีผีผู้หญิงชุดไทยมานั่งที่เดิม
โอ้ อืม
เขาก็เลยไปนั่งหลับอยู่หน้าประตูทางเข้าอะพี่ มันจะมีแบบเหมือนกับมีม้านั่งให้นั่ง เขาก็นั่งหลับไปพี่ เขาก็ได้ยินเสียงเด็กผู้ชายกระซิบข้างหูเขาอะ พี่ๆไปเล่นกับหนูไหม
อืม
เขาก็แบบเหมือนลืมตามาดูนาฬิกาข้อมือ ตอนนั้นเป็นเวลาตี 3พี่
โอ้
หมวยก็ยังไม่มา
ครับ
เขาก็มองซ้ายมองขวา อ้าวไม่มีใครสงสัยหูแว่ว ก็เลย LINE หาหมวย หมวยบอกว่ากำลังกลับไปรอก่อน เขาก็เลยนั่งหลับต่อพี่ ทีเนี้ยระหว่างนั่งอะมันเหมือนมีลูกบอลน่ะ หล่นใส่ตักเขา
อืม
เขาก็เลยลืมตามามอง เพราะเขาจับลูกบอลอันนั้นน่ะ
อืม
แล้วเขาก็ดู มันไม่ใช่ลูกบอลพี่
นะ
มันเป็นหัวเด็ก
เฮ้ยครับ
หัวเด็กที่เป็นแบบ เหมือนผูกจุกอะพี่
โอ้ย
อารมณ์ก็คือกุมารทองอะ
ครับ
โยนหัวใส่เขา แล้วตัวเด็ก ก็ยื่นมือมาแบมืออะพี่ ขอหัวผมคืนด้วยครับ
อื ม
เขาวิ่งกลับไปรถแล้วก็กลับไปเลยพี่ หลังจากนั้นน่ะ เขาก็ไม่ติดต่อหมวยอีกเลย
เออ
ไม่แบบ ไม่ติดต่อแล้วอะ
เออเออ
เลิกเลยยอมแพ้แล้ว
เออ
ไม่ได้เลิกเพราะว่าท้อที่ง้อไม่ได้ แต่เลิกเพราะว่ากลัวผี
อืม
ซึ่งเรื่องเนี้ยพอเขาไปคุยกับตัวภรรยาเขาเองอะ ภรรยาเขาไม่ว่าอะไรเลยสักคำเพราะเขาเป็นคน
อ้าวทำไมอะ
คือภรรยาเขาอะถือคติพี่ ว่าเขาอะเป็นคนหาเงินเข้าบ้าน
โอ้โฮภรรยาดีจัง
ถ้ามันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้แบบ มาเดือดร้อนอะ
อืมน่าจะโดนหลอกให้ตายเสีย
ไม่เป็นไร มีไปเลย เมียใจกว้างว่างั้นเถอะ
อืม เออ
เรื่องนี้มันควรจะจบที่ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ครับ
ไม่ใช่ หลังจากนั้นประมาณ3ปี เขาไปเจอหมวยที่โรงแรมหนึ่ง
อืม
พอดีตึก ไอ้ตึกที่นายเขาอยู่อะ มันเรโนเวตทั้งตึก ทำให้ต้องแจ้งให้ผู้เช่าอะ ย้ายออกหมด
อืม
ก็คือครบตามสัญญาเขาก็ไล่ออกไล่ออกอะไรเงี้ย
ครับ
หมายถึงว่าก็เชิญออกไป ทีเนี้ยเขาก็ย้ายมาอยู่โรงแรมเนี้ยแทน เขาก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งหน้าคุ้นๆกำลังจะเดินเข้าลิฟต์ ลักษณะคือ โรงแรมอยู่ ประตูทางเข้าโรงแรมอยู่ซ้ายมือ ข้างหน้าเป็นลิฟต์2ตัว เอาไว้ใช้ขึ้นลานจอดรถ ผู้หญิงคนนี้เดินผ่านรถเขาไป
อืม
เขาก็เปิดกระจกมา แล้วเขาก็ได้กลิ่นน้ำหอมอะพี่ มันกลิ่นเดียวกับที่หมวยใช้
อืม
พออีกวันหนึ่ง เวลาเดิมเลย ผู้หญิงคนนั้นก็เดินผ่านอีก ทีเนี้ยเขาใช่แล้ว น้องหมวย เพราะว่าหมวยอะ ไปยืนสูบบุหรี่อยู่หน้าลิฟต์ แล้วหันหลังกลับมา ทำให้เขาเห็นหน้าเต็มๆ เขาก็เดินเข้าไปคุยเลย ว่าแบบจำพี่ได้ไหม
อืม
คำแรกที่หมวยทักเขาคือ เก่งเนาะ โดนผีหลอกอะ พี่ไม่เห็นตายเลย คนส่วนใหญ่ที่ยุ่งกับหนูอะ จากหนูไปเพราะเรื่องผีหลายคนแล้ว
โอ้ ย
เขาก็เลยถามว่า เหมือนกับพอมีเวลาเขาก็นัดเจอกันว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น
อืมอืม
อธิบายได้ไหมว่าทำไมพระแตก ก็เลยบอกว่าชั้นที่พี่ไปวางอะพี่ ที่หมวยเขามาเฉลยอะ ชั้นหนังสือนั้นน่ะ ข้างหลังอะเป็นยันต์พระแม่กาลี
อืม
แต่มันเป็นแผ่นใหญ่ที่แปะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนแปะกับตัวข้างในตู้อะพี่
อืมอืมอืม
ทั้งแผ่นทั้งผืนใหญ่ๆเลย แล้วก็ค่อยเอาตัวชั้นวางอะเสียบเข้าไป คนที่มีของอะ แล้วใช้วิชากับหมวยอะ ส่วนใหญ่เจอยันต์เนี้ย ร่วงหมดพี่
อ่า
เขาก็เลยบอกว่า อ้าว ถ้าอย่างนั้นขอถามต่อ ทำไมป้ายน้ำมันพรายไปตั้งหลายทีไม่รู้สึกเลย หมวยก็บอกว่ามันน่าจะเป็นความสามารถพิเศษของหมวยมาตั้งแต่ เกิด
อ่า
เพราะว่าเวลาโดนอะไรมาลมเพลลมพัด เต็มที่ก็แค่เป็นไข้
ครับ
หงุดหงิด ท้องเสีย เป็นประจำเดือน มันเป็นวนอยู่แค่เนี้ย แล้วเขาก็เลยถามต่อว่า ในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าตรงตึกที่ไปนั่งรออะ มีผีหลอกเยอะขนาดนั้นน่ะ ทำไมไม่ห้ามเขาให้มันหนักกว่านี้
อืม
หมวยก็บอกว่าถ้าห้ามแล้วฟังเปล่าล่ะ เขาก็แบบ เออ มานั่งนึก เออ ก็ใช่ จนถึงทุกวันเนี้ย เขาก็ไปเฉลยกับหมวยว่าจริงๆแล้วเขาอะชื่อเล่นชื่ออาร์ต
อืม
แล้วหมวยอะ ชื่ออะไร
ครับ
หมวยก็เลยตอบว่าชื่อโบค่ะ
มะ
เรื่องก็ประมาณนี้เลยพี่
เฮ้ย อย่าบอกว่าเป็น
โบเอง
เหรอ
ใช่
เฮ้ย อ๋อเหรอโอ้โห
คือมันจะมีแบบมันเป็นความแบบพฤติกรรมวัยรุ่นของหนูเองในช่วงนั้นน่ะ
เออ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 
ว่าแบบเออถ้าเหงาอะไปไหนเราก็ไปเที่ยวแล้วก็จบไงกลับบ้าน
เออเออ
คิดแค่นั้น
ครับ
แต่ช่วงที่โดนน้ำมันพรายอะมันรู้สึกตัวนะพี่ ถ้าอันนี้หนูเล่าในมุมหนูนะ
อืมอืม
ตอนที่โดนป้ายอะรู้สึกวาบไปเลย แต่ได้ยินเสียงเหมือนแบบครูบาอาจารย์เราอะพูดว่า "มันทำของใส่ กลับไปถอนของเดี๋ยวนี้
อืม
" ซึ่งคอนโดที่หนูอยู่อะ มันมีอ่างแช่น้ำมนต์
ครับ
ล้างของ ซึ่งโบอะช่วงนั้นทำตลอด เพราะว่ามันลมเพลลมพัด
อืม
โดนตลอด ช่วงนั้นพี่อาร์ตเจอผีทุกอย่างที่โบเจอทุกเรื่องที่โบเล่าเลย
อืม
โบก็เลยถึงถามเขาว่า "พี่ ทำไมพี่อาร์ตยังไม่ตาย อีก" <chuckles>
เออ
คือไม่ได้จะกวนเขานะ
เออ
แต่แบบสงสัยว่าเขารอดมาได้ไง เพราะคนส่วนใหญ่อะเขาหายไปจากโบอะ แล้วพอตอนหลังมาเจอกันเขาพูดเลยว่าแบบ "ผีดุ อีนี่ไม่ยุ่งด้วย
อืม
ไป
อืม
" หายไปหมด นั่นคือเหตุผลที่ไม่มีแฟน
อืม
เป็นจริงเป็นจัง
แหมแล้วภรรยานี่ก็ใจกว้างเกินนะ สามีตัวเองเนี่ยให้ไปนอกใจตัวเองแล้วก็ยังจะสนับสนุนไม่ว่าไม่กล่าวไม่ตักไม่เตือนน่าจะโดนผีหลอกซะให้เข็ดนะ
ใช่ เขาก็พูดแบบนี้แหละ
เออ
"เข็ดไหมล่ะ เออเข็ดแล้ว
อืม
เลิก กลับบ้าน" หลังจากนั้นไม่เจ้าชู้เลย
อืม ครับเออ
เลิกไปเลยค่ะ
ให้มันเลิกเถอะเนี่ยนี่เจอแค่อย่างนี้นะถ้าไปเจอของจริงจริงเข้าจะหนาวนะ
<chuckles>
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการเตือนกันสำหรับคนที่เจ้าชู้เนาะบางทีก็นะครับมีภรรยาอยู่แล้วก็ไม่รู้จักพอก็ไปหาเศษหาเลยบางครั้งบางคราวมันก็เกิดเรื่องเกิดราวได้
อ๋อ
นะและอืม
เออโบลืมเล่าไป เขาเจอเจ๊ชุดแดงในห้องในคอนโดด้วยนะพี่
อืมอืม อ่า
แต่เจ๊เขาแค่ชี้หน้า แล้วก็เหมือนนับ 1 2 3 แล้วหายไปเลย
อ่า
เขาบอกว่าหลังจากนั้นน่ะ เอฟเฟกต์ที่เขาได้ คือเขากลายเป็นคนเห็นผีไปเลยพี่
อืม
ตอนนี้คือขับรถไปอยุธยาไม่ได้เลย
เออ
ซึ่งความโชคดีนายเปลี่ยน เหมือนนายเปลี่ยนโรงงานอะพี่
อืมอืม
ไปโรงงานที่พัทยาแทน
ครับ
ทางมันจะแบบไม่ได้น่ากลัวเท่าอยุธยา อะไรเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งเขาเคยฟังโบเล่าอะว่า
อ่า เออ
เวลาไปอยุธยาเนี่ย ช่วงเนี้ยถ้าพี่เนตรเห็นอะ โบจะโพสต์ไปอยุธยาทุกเดือนเลย
อา
และช่วงเย็นที่ขากลับอะ สิ่งหนึ่งที่โบจะเจอตลอด
ครับ
หลังจากทุ่มหนึ่ง คือจะเห็นพี่ที่เขาใส่ชุดทหารน่ะ ไม่มีหัวนะพี่ ไม่มีหัวนะ แต่ถือหัวตัวเองแล้วโบกมือบ๊ายบาย
ทหารแบบไหน
เจอแบบเนี้ย ทุกครั้งเลย
ทหารสมัยก่อน
ทหารสมัยก่อนใส่ชุดทหารไทยด้วยนะ
อ๋อ อ๋อ
ก็บ๊ายบายอย่างงั้นน่ะเออ ก็เล่าให้เขาฟัง
อ๋อ
เขาบอกใช่ เขาก็เจอแบบนั้นน่ะ จนเขาขับไม่ได้
อื้อฮือ
แล้วโชคดีนายเปลี่ยนเส้นทาง นายเปลี่ยนโรงงาน
อืม อืม
เขาก็เลยแบบ ยังทำงานต่อได้
อืม เอาละครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนี่ความรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยฟังเรื่องนี้แล้วมันนะไอ้วิธีต่างๆที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยจงเลิกมันซะเกี่ยวกับการใช้น้ำมันพงน้ำมันพรายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
แสดงว่าเคยไปใช้กับใครมานะถึงรู้แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบางทีมันเกิดโทษได้ทำให้คุณเนี่ยอาจถึงแก่ชีวิตได้นะขอเตือนไว้ก่อนเนาะเรื่องแบบนี้นะครับอ่ะโอเคน้องโบขอบคุณมากกับสิ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังก่อนจะวางสายกันไปน้องฝากสักนิดนึงจะฝากอะไรวันนี้เชิญครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก่อนจะฝาก
อืม
สรุปคือเขาเอาบัตรประชาชนให้ดู เขาชื่อศักรินทร์จริง ๆ นะพี่
เนอะ
ใช่ตามที่หนูสะกดเลย
เออ เออเออเออพี่สักกลินดาวร้ายนี่เองอืม
อันนี้เขาอนุญาตให้เล่า ใช่ <chuckles>
ครับ
ค่ะ ก็ฝาก Facebook ค่ะ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตไปพิมพ์ในช่องแชตนะคะ
อืมอืม ได้ได้ได้
แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงก็ทักมาได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ช่วงนี้งานเริ่มคล่องแล้ว เดี๋ยวจะกลับมาเล่าบ่อยๆนะคะ
ยินดีครับ อ่า
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากน้องโบเดี๋ยวเจอกันนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ